สวัสดีครับวันนี้ผม Sai Riffer นะครับวันนี้ผมลงบจอยแล้วผมอัดวิดีโอนี้มาหลายรอบแล้วอัดไม่สำเร็จสักที
นั้นเองไม่มีใคร
ผมขอมาแนะนำเกมที่ผมมาเล่นกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านว่าอะไรหรอก
ที่ยังอยู่บนโลกมนุษย์นี้เท่านั้นเอง
เอางี้ไหมนะปอนสัญญาว่า
ไม่เอาดีกว่า
เพื่อนๆของน้าให้เองแต่น้า
ขอเล่นด่านนี้แล้วกัน เพิ่งมา part แรกนี่ เซ็งเราเล่นจนชินเลยเบื่อ อันนี้ทุกคนดูแล้วกัน เซ็งวันนี้อารมณ์ประจอย ใครที่ลงจอยก็ถามคนผมได้เนี่ยผมสอนหลายรอบแล้วกูไม่สำเร็จอีกสักที ต้องสอนละเอียดตลอดเลยตอนเล่นเนี่ยรำคาญ แล้วก็พลาดหลายรอบเลยด้วยขี้เกียจเล่นเลยด้วย แต่ก็ต้องเล่นเพื่อผู้ชมที่ดูทางบ้าน ถ้าไม่ให้กำลังใจผมก็ไปช่องได้เลยตอนนี้บอกตรง อีกช่องได้ตอน แต่เพื่อความละเอียดและ
มีอะไรจริงๆนะ
ผมต้องทำ
โอ้
มาบอกก่อน
มันต้องกลัวพวกเราจนหัวหดหนีไป
ไอเหรียญเนี่ยที่มัน100อยู่เนี่ยมันเอาไว้ซื้อทหารได้เห็นไหมซื้อทหารเนี่ยมันสามารถปรับได้แบบไม่มีคนเยอะขึ้นได้แต่มันปรับได้แค่3ครั้งแต่ต้องอัปเกรดด้วยอัพยังไงวะอัพอย่างงี้ อัพยังไงวะลืมละอย่างงี้ กดตรงนี้มันจะอัพ จะไม่มีทหารเพิ่มขึ้นอย่างนี้ หลังจากที่มันเป็น จ่อยๆยังไงวะ
มนุษย์หมาป่าน้อย
เล็กๆอย่างนี้มีอาหารแค่เดียวทำอะไรไม่ได้ เพราะอัปเกรดมันจะเป็นอย่างนี้เข้าใจยัง
ไก่ย่างตัวบิ๊ก
โอ้ยลมเสียชิบหายเยอะ จบสัก
นั่นน่ะสิขอรับ
เร็ว
สนุกดีนะขอรับ
ปอนไม่ได้มาวิ่งเล่น
หลายรอบแล้วรำคาญแล้วเว้ย
ดูนู่น
ให้อารมณ์ดีไปก่อนนะไปดิ
อ๋อนั่นน่ะสิ
แป๊บทำอะไรดีวะ
สนุก
ลมเบิดจอย ไม่เหลือแล้ว โอเค
จะเอ๋จะนายจ๋า อีนี่มาวิ่งจ็อกกิ้งอะไรคนเดียวจะนาย
เดี๋ยวจะสอนอีกอย่างนึง
นั่นน่ะสิขอรับ
ลืมไป
สนุกดีนะขอรับ
ปอนไม่ได้มาวิ่งเล่นนะคะโน่นดูนู่นดิ
ผมจะมาสอนว่าเอ๊ะนี่มันคืออะไรไอ้นี่มันอยู่ตรงหัวคนเนี่ยที่มันเป็นหน้าคนอย่างเงี้ยใครสงสัยบ้าง
นายจ๋า
สงสัยหลายคนน่าดู
ปานน้อยนะจ๊ะโอ้ยแสบจะบอกใครเลยจ้ะนายจ๋า
มันก็คือ
เรารีบไปช่วยเจ้าบิ๊กกันก่อน
เป็นผู้บัญชาการนะครับนี่คือนโปเลียนนะไอ้คนอย่างเงี้ย มันใส่สามารถใส่คนได้ แล้วแต่ถ้าถนัดด้านไหนโอเคอย่างนี้นะฮะ นี่ครับถ้ามันมีดาวด้านอาหารก็ใส่ลงไปนะใส่ลงไปในอาหารนะครับถ้ามันมีดาวด้านปืนใหญ่ก็ใส่ลงไปก็กดใส่ผู้บัญชาการ ผู้ใหญ่ เข้าใจยัง
ตำรานะจ๊ะนายจ๋า
จบ
เดี๋ยวขอค้นดูก่อนนะจ๊ะ
แต่อันนี้ อันที่มันเป็นหมวกเนี่ยที่ผมกดอยู่เนี่ยมันเป็นที่ พลังสามารถเพิ่มชีวิตได้ มันจะเพิ่มชีวิตได้อย่างรวดเร็ว มันจะเพิ่มได้
20 บาท
อะไรวะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นพลังชีวิต มันจะเพิ่มพลังชีวิตให้อีกนิดนึงด้วย หลังจากที่เป็นปืนใหญ่ธรรมดาอย่างเงี้ยดูแป๊บ
เจ้ายักษ์นี่แกเก่ง
พลังชีวิต60ถ้าใส่ผู้บัญชาการลงไปมันก็จะเพิ่ม
โอ้ยโยโอ้นี่แย่แล้วงานเข้าแล้วจะนายจ๋า
จาก 110 มาเป็น 149เข้าใจ
ครีมกันแดด SPF 50มาด้วยจะนายจ๋า
ของผมก็เหมือนกัน เท่าไหร่วะ
คราวนี้เอายังไงดีล่ะจะนายจ๋า แกก็เสกปืนไม่มีกระสุนเงินสิขอรับ
20 โอเค
โอ้ยแต่วันนี้มันการ์ตูนเด็กเลยจะนายจ๋าจะให้อินิเสกปืนได้ยังไงล่ะจ๊ะ
โอ้โห เฮ้ย
เออ นั่นสินะจริงของแก ถ้าอย่างนั้น
อากาศถล่มเข้าไป
เอาไงดีเอาไงดีจะนายจ๋า
อ่ะ ปอนคิดออกแล้ว
ยังไง
ดูมานี่
ยังไรจะนายจ๋า
เพื่อความมั่นคงของทหารยิงปืนใหญ่อัดเข้าไปแม่งเลย หยุด จบ ยังไม่จบเว้ย ซื้อ
เหล่งดีๆนะจ๊ะ
อันหนึ่ง ยิงตุ่ม
อยู่แล้ว
ยิง อัด จบ
จ้า
ยิง โอเค โอเคอันนี้นะบัลลังก์ชีวิตมันมีอยู่ที่56 65เหมือนเป็นอันเนี้ยที่มันเป็นนโปเลียนอันเนี้ย แต่ถ้านโปเลียน ใส่นโปเลียนเข้าไปมันจะเพิ่มมาอีก54ทำให้พลังชีวิตเยอะขึ้นจบ ขี้เกียจอธิบายเลย
แอน
โอ้โห
แอนเจ็บหรือเปล่าอะ นะ
เข้ามาทำไม
ยิง
ไม่กลัวข้าเหรอ
โอ้โหชิบหาย
กลัวทำไมล่ะก็แอนน่ะเป็นเพื่อนปอนนี่นะ
เสร็จ หมดยังวะ
เพื่อน เพื่อนอย่างนั้นเหรอ
ลืมไปกูลืมง่ายอยู่ ลืมไป ปืนใหญ่เข้าไป อธิบายตรงนี้ด้วยแล้วกัน
ร้องไห้ทำไมล่ะแอน
ความละเอียด ว่าความละเอียดในทุกคน
ดีใจที่เจ้าให้ข้าเป็นเพื่อนนะสิ
โอเคนี้เห็นไหมครับ
ในโลกเทพนิยายเลยนะ
นี่ไงล่ะพลังชีวิตเยอะและแถมไอ้นี่ด้วย
มีแต่คนเกลียดข้า ไม่มีใครให้ข้าเป็นเพื่อนเลย
ทำให้พลังชีวิตของปืนป้อมปราการนั้นมันเยอะขึ้น
ข้าถึงต้องมาที่นี่ไงล่ะ
<sighs> ความในใจ เหนื่อยเว้ย จากอันนี้
แอนน่ะอยากมีเพื่อนเหรอไม่เห็นยากเลยนี่
อธิบายยังวะ
อันนี้ในนี้นะ
น่าจะอธิบายละลืม
แอนมีเพื่อนเยอะแยะเลย
ง่ายอยู่
มีแต่คนตลกทั้งนั้นเลยนะ
โอ้ยไม่ได้อัดเข้าไปแง่ทหารตายเรียบร้อยชีวิต จะหักงบ ปืนใหญ่เข้าไปอัด โอเคเรียบร้อยโจมตีโว้ย เขาเยอะกว่าโอเคกูเยอะกว่า ยิงอัดเข้าไป
ตอน
ยิงอัดเข้าไปอีกลูกหนึ่ง
อากาศแปรปรวน
กวนแตร
อาควร
โอเค
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
บ้าบ้าบ้าเธอเองก็
จุ๊บจุ๊บ เอา
ได้ยินเสียงปังปอนมั้งมึง
เขินแย่ละสิ
ได้ยินเสียงไหม
ต้อยจะรัก
โอเคไม่ต้องรู้
และดูแลติ๋มตลอดไป
ชิบหายเลยชิบหายชิบหายชิบหายแม่งนี่เป็นใจเสียกูบอกแล้วเชียว เราไม่อยากดู โอเค ย้ายทหารไปละ วันนี้ก็ยิงปืนใหญ่อาจจังเลยกูรำคาญมึงแล้วเร่งยิงเข้าไป
หลังคาบ้านฉัน
พัง
โอ้
ยิงเข้าไปอีกลูกหนึ่ง
ยเป็นลมดีกว่า
ยิงอีกลูกหนึ่ง
โอ้นี่คุณใจเย็นก่อนสิยังพอซ่อมได้นะ
จบ เมื่อทหารกูจะตายแล้วชีวิตกูจะร่างบัดซบ จบตีแม่ง
อ้าว
ชีวิตกูลืม
ตายแล้วเป็นผงไปแล้ว
แจ้งมัน
เอ้ยเป็นลมดีกว่า
โอเคถอยยิงอัด ตูม ยิงอัดอีกลูก ตู
สมน้ำหน้าเจ้าพวก
เย็ดรอเลยเว้ย จบเลยจบเลยจบแล้วเว้ยจบแล้วเว้ยกูรำคาญ
Good morning.
เย้ชนะแล้วชนะแล้ว
สวัสดีบางปอน
นี่
เอ๊ะเมื่อกี้พูดอะไรนิ่งๆนะข้าได้ยินไม่ชัดนะ
เห็นไหมชนะแล้วผู้ชมได้ดูทางบ้านผมจะอธิบาย ให้ผู้ชมดูกันนะฮะ
Good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้าไงฮะ
อย่างละเอียดเลย เย่ได้หนึ่ง
อ๋อพอดีช่วงนี้ข้าติดซีรีส์เกาหลีก็เลยรู้จักแต่คำว่าอันยองฮาเซโยน่ะ
ไปหลายรอบแล้วมึง นี่เห็นไหมผมซื้อมา จะอัปเกรดได้
แหม ทันสมัยนะฮะ
เนี่ยแต่ตังค์ไม่พอและสักซื้อได้จบไหม
ว่าแต่ ตื่นมาทำอะไรแต่เช้าล่ะฮะ
นโปเลียนอยู่นี่ใช้นี่เยอะ
คืองี้ข้าได้ข่าวน่าตกใจมานะสิพอเทพแห่งสายฟ้าแหวกมิติมาอยู่ที่โลกนี้เรียบร้อยแล้ว
มันแพง
พอเหรอฮะ
แพงชิบหาย
เทพแห่งสายฟ้า โอ้เจ๋งสุดๆไปเลยฮะ
ไม่มีใครถนัดปืนใหญ่หรือมัน
กับคนคนนี้น่ะข้าไม่สนุกด้วยหรอกนะปางปอน
ช่างมันโอเคอธิบายจบแล้ว
พอเป็นเทพที่ทรงพลังที่สุดเลย
จบ